สวัสดีพี่น้องครับ
พี่น้องฉัน
อาดซ้อมแท้ได้มีฮอดซ้อมเปิดงาน
ให้เจ้าไปแก่เขาหาผัวเจ้าเด้อ
เออเป็นเจ้าภาพแจกเขา
เออ
วัตถุประสงค์ในการจ้างงานให้พี่ให้น้องเฮามวนไปขาไปตีกันนี่รับผิดชอบบ่คา
หาผัวมื้อนี้
เออ
หมอลำบ่ต้องจ่ายเป็นผัวฉันอย่างเดียว
<laughs>
เออไปมีเลี้ยงนี่คือจับปรับอย่างเดียวขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นผัวฉันเลยค่าโทษ ปรับไหมเธอตัวอันว่าอันนี่ล่ะไปขาไปตีกันนี่จังซี่ล่ะมันก็จะไปถ่ายคลิป เออ
แม่ผู้ใหญ่บ่เนี่ย
แม่ผู้ใหญ่
ให้เจ้าให้เจ้านี่แก่เขาหาผัวบ่อันนี้เป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
อ๋อเจ้าภาพไหม
เอออันนั้นอันกรมการ
เราใส่เราใส่แว่นกันนะว่าสุดนี้เป็นแต่ใส่แว่นแต่เรามากันนะ
ครับพี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
อะคือ
นะครับพี่น้องผู้มานั่งเป็นกำลังแรงใจ
อะคือ อะคือคน
ให้กับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ในค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องผู้ฮักแพงกับลูกเต่าซานเล้าบันเทิงศิลป์เฮานะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับทางทีม้งานหมอลำมิติใหม่
อะคือครู สอนเด็กน้อยซะเนาะ โอ ย ซ้อมเปิดงานพุ่นเด้
ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับขออนุญาตนะครับพี่น้องผู้อยู่บ้านไกลบ้านไกล
อ
จะส่งเสียงรบกวนพี่น้องเนี่ยจักหน่อยเด้อนะครับในค่ำคืนนี้นะครับอีกบ่กี่มื้อนะครับทางทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเฮาก็จะได้ทำการเปิดฤดูกาลแล้วนะครับนับถอยหลังอีก
อาคืองามแท้เวที
สามสี่ มื้อเท่านั้นเองนะครับฝากพี่น้องชาวพันดนครับซอยกระจายข่าวซอยเป็นกระบอกเสียงนะครับให้กับลูกหลานทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเฮาในเด้อนะครับว่าจะมีการเปิดนะครับมหกรรมคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลนะครับกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลที่สามนะครับฝากพี่ฝากน้องซอยเป็นข่าวกระจายเสียงให้กับทางทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเฮานำเด้อนะครับในค่ำคืนวันนี้ครับก่อนที่ทางทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเราจะได้เริ่มทำการแสดงอย่างเต็มรูปแบบนะครับในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณพิริยานาคนวรัตน์ครับพร้อมกับคุณพวงผกาดาวค้างฟ้านะครับเป็นตัวแทนของผู้นำชุมชนครับเป็นตัวแทนของผู้บริหารได้ขึ้นเป็นเกียรติในการกล่าวเปิดงานการรับชมมหรสพในค่ำคืนนี้กราบเรียนเชิญครับ
มีคนดูแล้วนะครับคนดูสิ เอาข่อยคือหัวเนาะแม่ก่อน
บ่แม่นพระเด้อ
สวัสดีค่ะ
อันนี้กรมการปกครอง
เอาเล
โอ้
ย
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพี่พี่น้องมาดนสุขุสุคน ค่ะเมื่อนี้ดิฉันในนามตัวแทนของ
อย่าเขา อย่าเข้าใจผิดว่าไม่เอกเด้อ
ทางฝ่ายปกครองของมัดอนของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้ดีอกดีใจค่ะเดี๋ยวมาเป็นเกียรติเนาะค่ะในงานพิธีเปิดการแสดงฤดูกาลนะคะของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเฮาค่ะกังกะฝากถึงวัยรุ่นเด้อ วัยรุ่นบ่ให้ <laughs> ฝากถึงวัยรุ่นบ่ให้ตีกันเรายาปลาปิ้งอันนี้เด้อค่ะเด้อ หามมีเรื่องกันให้ฮักกันแพงกันค่ะ
เอาแม่ก่อนเขาบ่ได้เป็นสแตนบายบ่เนาะ
กะบ่เว้าหยังหลายเอาอัน
เออจังแตนน่ะเถอะ
ให้ทางตัวแทนประธานอสมเว้าจะคำแหน่
ค่ะดิฉันก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะคะเมื่อนี้ดิฉันเอาบุญหาผัวนะคะ ฉันก็ดีใจได้จ้างหมอลำสั้นเรามาเสียมาสลองในงานของฉันเมื่อนี้นะคะผู้ใดตีกันเมื่อนี้วันนี้นะคะฉันสิปั๊บสิไหมให้เป็นผัวฉันเบิดทุกคนนะคะผู้ใดตีตีกันในงานฉันเนี่ยค่ะ อ่ะแล้วก็มือนี่บ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะเนาะค่ะ พี่น้องคล้องถ้าฟังล่ำเนาะค่ะ ฉันก็ขอเปิดการเปิดงานให้พ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนได้มวนซืนโฮแซ่กันเด้อค่ะ ตลอดสอดแจกทุกคนค่ะ
เสียงปรบมือดังๆเข้าให้กับตัวแทนของผู้บริหารนะครับ ตัวแทนของฝ่ายปกครองนะครับที่ได้ขึ้นเป็นเกียรติ
เอ๊ยเอาเปิดงานแล้วครับ